เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะพบกับผมอีกครั้งนะครับในเกม Grounded ใน part ที่ ยี่สิบ กันแล้วนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาทำเอ้ย ผมจะทำ เอ่อสะพานต่อนะฮะ เอ้ย ผมจะทำอะไรเนี่ย เออ มันสามารถ โอ้ยโอ้ยกระตกกระตกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยใจเย็นๆสิสองเฮ้ย จะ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 เลิศอีกเหรอ พอแล้วละมั้ง กลับไปยังวะโอ้ย โอเคเดี๋ยว <laughs> ภาคนี้เรามาทำสะพานกันต่อเนี่ย เออเหมือนว่าสะพาน ยังสูงไม่พอหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย โอเคเดี๋ยวกลับไปกินน้ำเติมเสบียงก่อนนะฮะแล้วก็มาสร้างสะพานกัน อืม ตัดให้หมด อย่าให้เหลือ เอ้ยอืม แต่ดีนะที่แบบ มันไม่สามารถโจมตีเราได้นะ หรือเปล่าวะ แต่มันพ่นใยได้เมื่อกี้ คือผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถพ่นใยถึงเอ่อ ที่สภาเราได้หรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าระดับการ alert เนี่ยก็คือแบบ ถึงแน่นอนนะ ตัดเออเออ ทีละสองเอ้ยไปเลย เอ๊บอ่าโอ้โหพังพอดี เดี๋ยวต่อยนี่ก่อน เออ เออต่อย ต่อยต่อยต่อย อืมเออ เออเอาให้มือแหกเอาให้มือแหกเออเอาไปเลยเอาอีกเออตีอีกเอ้ยเยี่ยม เอาให้มือแตกกันไปข้างเอ้ย ฮึบ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่สร้าง บันไดขึ้นฝั่งนี้ทีนี้ว่า เออเราสร้างดีกว่านะทุกคน ผมว่าเพื่อความปลอดภัย อ่าเราเริ่มจาก บันไดฮะ เออที่ยกสูงขึ้นมา สักน้อยไหม อ่าอ่าโอเค แล้วก็ นี่ ไว้รองโอเค แล้วก็นี่ เดี๋ยว <laughs> มันขึ้นไปไม่ได้ เออเออแต่ฝั่งนู้นขึ้นยังไงวะ เดี๋ยวนะ เราขึ้นเราวางไม่ได้ทุกคน อย่างนี้เหรอ มันมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไหม ถ้าเราเกิดเราวางนี่จมลงไปอีกอะ แบบอย่างนี้ ใช่ไหมแล้วก็วางนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันชิดไปหน่อยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่า เดี๋ยวอ่าวาง เออ วางนี่ใช่ไหม แล้วก็วาง วางวาง วางต้นไม้วางวางพื้น เฮ้ยเราต้องมีเสาที่ค้ำก่อนหรือเปล่า นี่ไงเออ แล้วก็ อ่า อ่า ทุกคน เออ อ่าฮะ มันขึ้นไปสูงขนาดนี้เลยเลย เกินไปบางทีเกินไป จะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้เนี่ยฮะ อ่า เอาเอางี้แล้วกันเลยฮะ เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ เอายังไงดีอะ หรือว่าเราลดเอ่อสะพานต่ำลงมาอีก อ่า อย่างนี้เออ โคตรต่ำเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยลงมาหน่อย นี่ ต่ำลงมาอีกขนาดขนาดนี้พอไหม แล้วก็อ่า วางไอ้นี่ ปึ๊บแล้วก็วางบันไดอันหนึ่ง จะบอกไม่ถึงอีกนะ เออจะระวางวางนี่ก่อนอ่ะไม่ได้อีกอ่ะ ทำไมอ่ะเห็นนะมันมันเลยเหรอ เลยหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวมองไม่เห็นอะไรเลย อ่า ทำไมวางได้วะ เดี๋ยว เดี๋ยว มันจะเกินไปแล้วนะ เออ ปึ๊บ อืม มันว่าโอเคแล้วกันนะฮะ เออ <laughs> เราสร้างที่ยึดมั่นเออ แล้วก็วาง ปึ๊บปึ๊บเก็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 บ ปึ๊บ โอเค แล้วก็วาง เฮ้ยเฮ้ยแต่เราไม่มีไม้นิ้วมา ลองดูว่าเราสามารถ อ่า เรียกว่าโดดข้ามไปได้ไหม จากปุ๊บไม่ใช่ ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวเราวางตรงนี้ก่อนดีกว่า ปึ๊บ นี่ โดดปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ถึง ไม่ถึงจริงดิ ไม่ถึงว่ะ โอเคฮะ เราสร้างตรงนั้นทำไมวะ เฮ้ย สร้างแบบ ตรงสะพานทำไมเราสร้างโดดขึ้นเราก็ได้ อืม ฮึบ ฮึบ เฮ้ย ฮึบ อือหือ ท่าทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม เดี๋ยวออกมาฝั่งนี้ดีกว่า ฮึบ โดดลง ฮึบ จุ เออ ดมกลิ่นไปกะ ลม ดม แบะ ดมไปนะ ดมกลิ่นไปเลย ดมไม่ชื่นใจไปเลยนะ ไม่ต้องมาขัดขวางการสร้าง สะพานของฉัน เอาหายไปไหนวะ หรือว่ามันได้ยินที่ผมพูด มันก็ กลับไปรัง เยี่ยม เฮ้ย เฮ้ย รีบโดดขึ้นไป เออ ผมควรสร้างขวน ขวนอะไรวะ ผมควรสร้างแบบขึ้นสูงกว่านี้ไหม เฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็นเหรอ เมื่อกี้ยังตาดีอยู่เลยนี่ว่ะ คราวนี้ไม่เห็นเราแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้แหงนหน้าขึ้นมา มันเลยมองไม่เห็นเรา มันขึ้นมาได้ไหมวะ ลองดูแล้วกันนะ เอ้ย มันเป็นไรวะ เฮ้ย เมื่อกี้มันเหมือนแบบกระชากไปเลย เออ แต่ตัวสูงมากเลยนะแมงมุมตัวเนี้ย โอเค เฮ้ย ไม่ อย่ามอง เฮ้ย ไม่ดี อย่า ไม่ ไม่ ไม่ต้องมอง ไม่ต้องมองหรอก เฮ้ย ไม่มีใครอยู่ มันทำอะไรของมันเนี่ย ติดเหรอ ขามันติดหรือเปล่าดูดิ อ้าว ไม่ติดนี่หว่า ที่หลอกอีกแล้ว ตัวเดิมป่ะเนี่ย เฮ้ย ที่ชอบหลอกลวง นี่ น่ากลัว ตัวก็ใหญ่แล้วชอบหลอกลวงอีก เฮ้ย เออเฮ้ยตกปึ๊บ อือหือ ใครสร้างเนี่ยบันไดนี้ เฮ้ยหล่อจริงๆเลย <coughs> โอ้ยังยัง ยังเดินไม่หยุดยังเดินไม่หยุดนะเดี๋ยวอัปเกรดเดี๋ยวอัปเกรดกับดักนะอยู่ไม่สุขหรอกบอกเลย นี่ เดี๋ยวขอสร้างสะพานก่อน เดี๋ยวได้เห็นดีกัน เอาน้ำจะหมด ปึ๊บ อืม เราใกล้ไปหรือเปล่าวะ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ เออผมว่า เราเลี้ยวเลี้ยวออกมาหน่อยดีกว่า เพราะว่าฝั่งนั้นเป็นเนินสูงนะฮะ แล้วก็ ผมเกรงว่าแมงมุมสามารถ อ่า จะ ปีนป่าย ขึ้นมาได้ นะจ๊ะ เอามันอยู่ไหนแล้วเนี่ยอุ๊ยกลับรัง มาแข่งเอาเวลาทุกคน
Hydration is the key to performance. Let's see what's sneaking around.
ทำไมเราไม่สร้างที่นอนบนนี้วะ อันตรายมากเลยที่นอนอยู่ข้างล่างน่ะ ฮึบเก็บก่อน ขวานก็พังเก็บก้อนหินหน่อยครับ อ่าอีกสักอันมีไหม ขออีกสักอัน อ๋อนี่ไงเอ้ย มีเยอะเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะ เยี่ยม เฮ้ย โอ้ยจะตกใจอะไร มันขู่ใครวะน่ะ มันกินอะไรอ่ะ เฮ้ยอีบ้ามัน มันโกรธใครอ่ะ ไม่ใช่ผมใช่ไหมผมเป็นลุกล้ำมันเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้มันโกรธใคร ใครทำมันโกรธใครไม่น่ารัก เอ้ ไม่ใช่ผมแน่นอนผมอยู่ข้างบน ผมน่ารักออก เออ หนึ่งอันสองอัน อ่าขาดโอ้ย ขาดต้นต้นอ่อน ต้นอ่อนต้นกาก คนละอ่อนกันไหมล่ะ ปึ๊บ โอเคฮะเยี่ยม อืมขวานอุ๊ยอุ๊ยกดผิด ยังไม่ตายมันตายยากตายเย็นนะนะฮะ อึดเลยขนาดนั้นวะเฮ้ยเก็บก่อน เก็บ ฮึบ นี่ผมถ่ายจะเกลี้ยงแล้วเนี่ย ฮึบอุ้ย แสงส่องสวยจัง ฮึบอืมเออ เออ อึดเออเหนื่อย อืม ฮึบ เอ้ย โดดไม่ขึ้นเออ โดดไม่ขึ้น ฮึบ ถือเอ้ยตก ฮึบ ฮึบ เยี่ยม จริงเราเดินบนนี้ก็ได้นี่ว่า ดูดิ เออ ตรงนี้ตรงนี้มันสุดทางแล้วนี่ว่ะฮึบ โอเค เฮ้ย กินนายกดอะไรยัง ฮึบ ติดก้อนหินละเยี่ยม ขึ้นมาได้ละฮะ แล้วก็ฮึบ อย่าบอกว่าล่วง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 นะ อ่าฮึบ <laughs> ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วทุกคน วิ่งก่อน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  วิ่งวิ่งฮึบ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยหิวอะไรเนี่ยหิวน้ำ คือ มันยังติดอ่ะ อืม เฮ้ยน้องน้องโมโหอะไรอีกแล้วอ่ะ คือน้องโมโหผมหรือเปล่าเนี่ย ผมกลัวว่าเหยียบเหยียบใบไม้นี่แล้วก็ร่วงลงไปเลย เออ มันขึ้นมาได้แน่นอนนะผมว่า ผมผมมั่นใจ ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยแบบนี้ ฮึบ อ่า อ่าแบบนี้แล้วกัน แล้วก็เอา ไม่ได้ด้วย ฮึบ เราตั้งอยู่บน รากฐานของก้อนหิน แล้วก็เชื่อมไป อ่ะเกเชื่อมไป มันได้ไหมเนี่ย มันได้ไหมทุกคน ลองดูแล้วกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า คือมันต้องลองแล้วอะถ้าเกิดไม่ได้แล้วก็ค่อยต่อแยกออกมาแล้วกัน
Feeling refreshed.
เฮ้ย มันตาย มันตายแล้ว แมงมุมมันตายแล้ว อึ๊บ แมงมุมมันตายแล้ว มันตายแล้ว คงไม่ฟื้นมานะ เยี่ยม อึ๊บ เก็บ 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 เริ่มหิวอะ เออ ตอนนี้กี่โมงละ ทุ่มสี่สี่ ได้อีกสักอันสองอันไหม ฮึบ ฮึบ อ่ะ ฮึบ เดินต่อไปเรื่อยๆฮะ เพื่อความมุ่งมั่นในการสร้างของเรา โอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้ย เริ่มมืดแล้วมองไม่เห็นเลย ฮึบ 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 ขึ้นได้ เออ เราสร้างพันเดอร์ได้ไหม ที่นอน ไหนวะ อ่า ไม่ใช่ เยี่ยม นอนบนนี้เลย ฮะ
I'm ready to hit the sack.
อือหือ สบายจัดๆ ลมเย็นมาก เห็นหมอกด้วย โอ้ พระอาทิตย์ขึ้นไหนวะ โอ้ บังหมดเลย เออ สร้างสะพานเชื่อมระหว่างเรา อ่า เชื่อมอันไหนดี อ่า เชื่อม เชื่อมมันเล็กไหม เฮ้ย ไม่ต้องเชื่อม เฮ้ย ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จ จนได้ แมงมุมก็ตายไปแล้ว อ่า ฮึบ แล้วก็ อืม ผมคิดอยู่ว่าผมจะสร้าง สร้างไอที่คราฟตรงนี้จะดีไหม คือแบบ คือน่าสร้างอยู่นะ อยู่ไหนเว้ย เอ้า เอ้า อ๋อนี่ อืมขาดเยอะอยู่ ไม่เป็นไร อ่า มีใบไม้เกิดแล้ว ก็เหลือแค่เราทำ ทางลง จากตรงนี้นะ เดี๋ยว จะลงยังไงวะเนี่ย เออลงมาก่อนดีกว่านะ แล้วก็ค่อยทำทางขึ้นมา ปึ๊บ เฮ้ย เอ้ย เกือบคิดว่าจะตาย อ่า ตรงไหนที่จะขึ้น ตรงนี้แน่นอน ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ ใครบอกว่าไม่ใช่ มันตีปักแตก ปึ๊บ แล้วก็ นี่ เอ้ย สวยงาม วาง วางไว้ก่อน วางไอ้นี่ เออ อะไร สร้างอยู่ โอ๊ย <coughs> ขอโทษนะฮะ อืม ไม่ได้แฮะ มันต้องเชื่อม เรียกว่า อ่า ต้องโผล่ออกไปอีกสักหน่อย ไม่ใช่ อ่า นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ อ่า แล้วก็บันได อย่างนี้ ใช่ไหม เดี๋ยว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  มันเริ่มจะสูงไปเรื่อยๆแล้วนะ หรือว่ามันเริ่ม ไม่ใช่ มันต้องไม่ใช่อย่างนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่า เราเอาฝั่ง อ่า ฝั่งนี้ไหม ฝั่งนี้ แล้วก็ อะไรวะ เฮ้ย เอาใหม่ เออ อืม เอาเป็นว่า อ่า วาง วาง วางฝั่งนี้แล้วกัน อ่า โอเคไหม โอเคแหละเนาะ แล้วก็วางพื้น ติดอีก บันได พื้น แล้วก็พื้น โอเค แล้วก็ อ่า อย่างนี้ อ่า แล้วก็ อย่างนี้ สวยงามมากนน สวยงามมาก แล้วก็วางโครงไว้เพื่อความแน่นหนา จริงผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะ ไอ้โครงนั้นอ่ะ โอเค เรามาเก็บ อ่า นี่กัน เฮ้ย มัน มันมี คะแนนนะ เราเรามีเท่าไหร่นะ มีสองพันสี่ มันตายหมดแล้ววะเนี่ย กินน้ำก่อน
Hydration is the key to performance.
เฮ้ยนี่อะไรอะ เนกต้าเหรอ เออ โอเคไม่เป็นไรเราค่อยเอา ปึ๊บ ที่สำคัญตอนนี้ก็คือเราต้อง เออคราฟใบไม้ไม่ใช่คราฟคราฟขวาแล้วก็เอาใบไม้ก่อนนะ โอ้เงียบสงบมาก ตรงนี้ คือแบบน่าจะตายหมดแล้วแมงมุม มังมังมังนะ เออเต็มฮะ เออ drop ลงไป ได้มาสิบเอ็ดอัน สะ โอ้กบตกใจคิดว่าแมงมุมโอ้ย ว่ามันทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย โอ้ยตัวเดิมที่มันเต้นอยู่บนใบไม้นี่ว่ามัน แล้วเพื่อนมันก็ยืนมอง อืม ขอขอก้อนหินแล้วกันไม่ใช่ก้อนหินเนื้อนี่ว่า ผมเคย แวะขโมยเนื้อมัน เอ้ยไม่ดี ปึ๊บเอา อ่า อืมฮึ
Safety first.
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคกิน งาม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 เอ้าหลงทางปะเนี่ย เฮ้ย ผมมาไหนวะเนี่ย ผมมาไหนผมมาไหน หลงทางปะเนี่ยเอาเจอแล้ว
It is nice to see a three gold quest.
อืมมี quest ไหม ครับ Glass plank เหรอ คืออะไรอ่ะ อะไรสักอย่างค่อยไปดูแล้วกันเออเดี๋ยว อ่า
It is nice to see a
มัน มี
if you have any extra.
อันสองพันห้าว่ะ นี่ อ่าเอาดีไหม ผมต้องการนี้มากกว่าว่ะห้าพัน โอเคฮะ คือมันน่าจะอัปเกรดให้เราใช้ไม้ในการสร้างนะ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะก็ใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe <coughs> กดกระดิ่งกดถูกใจให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะฮะว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงนะฮะก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย